สพฐ.ชี้แจงการใช้เกณฑ์รางวัลคุณภาพและขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล ตามที่สพฐ.ได้อนุมัติให้มีการใช้เกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป โดยมอบหมายให้สำนักบริหารงานการมัธยมศึกษาตอนปลาย สพฐ.จัดประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้เกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC คิว เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแนวทางการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากลระหว่างวันที่ สามถึงหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมเดอะพาลาโซ รัชดา กรุงเทพมหานคร เพื่อชี้แจงแนวทางเกณฑ์ OBEC คิว เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแนวทางการจัดการเรียนการสอนให้ศึกษานิเทศที่เป็นบุคลากรหลักของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและผู้เกี่ยวข้องนำไปขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากลรวมถึงโรงเรียนที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการใหม่ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปโดยมีนายไพฑูรย์จารุสารผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการมัธยมศึกษาตอนปลายเป็นประธานพิธีเปิดพร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษามัธยมศึกษาซึ่งดูแลโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากลของสพฐ.รวมทั้งวิทยากรศึกษานิเทศครูสังกัดสพป.และสพม.และคณะทำงานจากสพฐ.รวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ คนทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาสู่มาตรฐานระดับสากลสนับสนุนให้โรงเรียนพัฒนาด้านการบริหารและการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนมีคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีศักยภาพเป็นพลโลกสถานศึกษามีระบบการบริหารคุณภาพที่เทียบเคียงมาตรฐานของชาติและมาตรฐานระดับสากลนำแนวทางของเกณฑ์ระดับคุณภาพแห่งสพฐ OBEC คิว เอ ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติของสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ Thailand Quality Awards ที คิว เอ ไปประยุกต์ใช้เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาการบริหารและการจัดการศึกษาให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืนต่อไป